สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมหอศิลป์พระพิฆเนศนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ไปกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องแล้วนะคะ เราไปชมรูปภาพกันเลยค่ะ รูปภาพนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายที่ไม่หลุดพ้น สร้างขึ้นโดยแผ่นทองเหลือง ทองแดง และสังกะสีบนแผ่นไม้ มีขนาด 170 คูณ 200 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณวรินทร์สุขเกษม ได้รางวัลเกียรตินิยมเหรียญทอง ศิลป์พีระศรี รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพปฏิกิริยาสีน้ำมันบนลินิน มีขนาด 140 คูณ 200 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณภานุวัฒน์ชัยรส ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญเงิน ศิลป์พีระศรีค่ะ รูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพพื้นที่ทับซ้อนจากอดีต สีฝุ่นบนพื้นแบบไทยประเพณี มีขนาด 104 คูณ 154 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณธนพัฒน์ชัยพันนา ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญเงินศิลป์พีระศรีค่ะ
รูปนี้นะคะเป็นร่มเงาหมายเลข 2 ปักผ้าคอสติส ขนาด 141 คูณ 98 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณเกตนิพาแซ่จาว ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญเงินศิลป์พีระศรีค่ะ รับชมภาพต่อไปได้เลยค่ะ ภาพนี้เป็นรูปร่างและเงานะคะ ใช้สีอะคริลิกและสีฝุ่นบนพื้นดินสอพอง ขนาด 200 คูณ 200 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณอมรรัตน์อิสระพร ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญเงินศิลป์พีระศรีค่ะ ภาพนี้นะคะใช้จินตนาการช่วงขณะหนึ่ง ภาพพิมพ์ตักแกลงไหม ขนาด 80 คูณ 60 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณพิมพ์ตะวันคงพลค่ะ
ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นอนาคตของชาติหมายเลข 3 ภาพพิมพ์หิน มีขนาด 55 คูณ 55 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณเกวรินทร์จันอินค่ะ ภาพนี้เป็นภาพพื้นที่แห่งความสุข เป่าฟองสบู่บนลายทองเขียนสี มีขนาด 100 คูณ 150 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณจุฑามาศแก้วชฎาค่ะ
ภาพนี้เป็นตัณหาคาละอรดี เป็นงานเย็บปักขนาด 180 คูณ 180 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณธนพล ดาทุมมา
ภาพนี้จะเป็นภาพสูดดมมลพิษ ใช้สีอะคริลิกและปากกาเคมี มีขนาด 150 คูณ 180 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณนวพล พฤกษาไพบูลย์ค่ะ
ภาพนี้เกิดจากความศรัทธาหมายเลข 3 เป็นการเย็บปักขนาด 60 คูณ 120 คูณ 200 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยนูฮัน เมาะบากอค่ะ ภาพนี้เป็นห่วงโซ่ของความผิดพลาดจิตรกรรมสื่อผสม ขนาด 100 คูณ 150 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณปริศนาชำนิธุรการ ภาพต่อมานะคะ เป็นสังขารหมายเลข 1 พิมพ์เลเซอร์ภาพถ่ายและกระดาษ ขนาด 59.4 คูณ 129 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณพรปวี ฤทธิลงขจร ส่วนภาพนี้เกิดจากร่องรอยวิถี สร้างรอยบนแผ่นพลาสติกใส ขนาด 122 คูณ 150 เซนติเมตร สร้างโดยคุณวรุษผ่องพัก ชมภาพต่อไปได้เลยค่ะ ภาพนี้เป็นรถทิพย์ของแม่ ใช้สีอะคริลิกและสีฝุ่นบนพื้นดินสอพองกาวมะขาม ขนาด 120 คูณ 160 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณณัฐพงศ์สุริพงศ์ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นสงครามแห่งความแตกต่างระหว่างอดีตและอนาคต ใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบ ขนาด 150 คูณ 190 เซนติเมตร สร้างขึ้นโดยคุณยอดเพชร มาลัยทิพย์
เนื้อหาเพิ่มเติม
ความเป็นมาหอศิลป์พระพิฆเนศ หอศิลป์พระพิฆเนศตั้งอยู่ภายในคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นสถานที่จัดแสดงผลงานศิลปะและกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะร่วมสมัย รวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับนิสิตและศิลปินในการแสดงออกทางศิลปะ หอศิลป์แห่งนี้ได้รับการตั้งชื่อตามพระพิฆเนศ ซึ่งถือเป็นเทพแห่งศิลปะและความรู้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ หอศิลป์พระพิฆเนศยังเป็นสถานที่จัดนิทรรศการและกิจกรรมศิลปะที่สำคัญหลายครั้ง เช่น การแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์ครั้งที่ 35 หอศิลป์พระพิฆเนศเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมผลงานศิลปะและร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยมีการจัดนิทรรศการหมุนเวียนตลอดปี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และความเข้าใจในศิลปะร่วมสมัย
จุดเด่นหอศิลป์พระพิฆเนศ เป็นพื้นที่สำคัญสำหรับการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะและกิจกรรมทางวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยและชุมชน เปิดโอกาสให้นิสิต นักศึกษา และศิลปินรุ่นใหม่ได้แสดงผลงาน รวมถึงจุดเด่นของหอศิลป์พระพิฆเนศเหมาะสำหรับการเสพงานศิลปะและเป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจ ทำให้มีความหลากหลายในประเภทของผลงานศิลปะ และสามารถดึงดูดผู้เข้าชมได้ต่อเนื่อง มีการจัดงานที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วม ทำให้ศิลปะไม่จำกัดอยู่แค่ในมหาวิทยาลัย
จุดด้อยของหอศิลป์พระพิฆเนศ แม้จะมีนิทรรศการและกิจกรรมดีๆ แต่การเผยแพร่ข่าวสารไปยังบุคคลภายนอกอาจยังไม่กว้างพอ หากมีนิทรรศการขนาดใหญ่หรือมีผลงานจำนวนมาก พื้นที่อาจไม่เพียงพอต่อการจัดแสดงอย่างเต็มที่ อาจไม่ได้รับงบประมาณเท่ากับหอศิลป์ขนาดใหญ่ ทำให้บางโครงการหรือกิจกรรมอาจมีข้อจำกัด และอาจไม่สะดวกสำหรับบุคคลภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย เนื่องจากต้องเดินทางมายังมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมือง ความประทับใจต่อหอศิลป์พระพิฆเนศ 1. เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับศิลปินรุ่นใหม่ หอศิลป์แห่งนี้เป็นเวทีสำคัญให้กับนิสิต นักศึกษา และศิลปินท้องถิ่นได้มีโอกาสแสดงผลงานและเติบโตในสายงานศิลปะ บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านศิลปะ 2. นิทรรศการที่หลากหลายและหมุนเวียนตลอดปี มีการจัดแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัย งานศิลปะดั้งเดิมรวมถึงกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ทำให้ทุกครั้งที่มาเยี่ยมชมมีสิ่งใหม่ๆ ให้ค้นพบ 3. สถานที่เงียบสงบและเป็นแรงบันดาลใจ ด้วยสภาพแวดล้อมที่สงบและเต็มไปด้วยพลังแห่งศิลปะ ทำให้หอศิลป์เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนทางจิตใจและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ 4. มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและความศรัทธา การตั้งชื่อหอศิลป์ตามพระพิฆเนศ เป็นเทพแห่งศิลปะและความสำเร็จ ทำให้สถานที่มีความหมายทางจิตวิญญาณและเป็นจุดรวมพลังของศิลปิน 5. เข้าถึงง่ายสำหรับนิสิตและชุมชนใกล้เคียง ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ทำให้นิสิตและบุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมได้
ข้อควรปรับปรุงและแนวทางแก้ไขในการจัดแสดงทัศนศิลป์ 1. การประชาสัมพันธ์และการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ปัญหาคือการประชาสัมพันธ์อาจยังไม่ทั่วถึง ทำให้มีผู้เข้าชมจำกัดอยู่แค่กลุ่มนิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัย แนวทางการแก้ไขคือเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ของมหาลัย และสื่อท้องถิ่น 2. การออกแบบพื้นที่จัดแสดงให้เหมาะสม ปัญหาคือบางครั้งการจัดวางผลงานอาจไม่เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ ทำให้การรับชมไม่สะดวกหรือขาดมิติในการนำเสนอ แนวทางการแก้ไขคือการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดแสดงให้เหมาะสมกับขนาดของหอศิลป์ เช่น ใช้การแขวนผลงานแนวตั้งหรือการจัดวางในระดับสายตา ใช้ระบบแสงสว่างที่เหมาะสมเพื่อขับเน้นความโดดเด่นของผลงาน จัดโซนให้มีความเป็นระเบียบ ไม่ให้ผลงานแน่นจนเกินไป